มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอาด ให้มันสปืดสปากันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอยมา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดสุข <laughs> เฮ้ยสุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา ตื่นตะลือตื่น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  ตื่นตะลือตื่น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 ตะลือตื่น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 ตะลือตื่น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 สวัสดีค่ะครูเมย์มาริสสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทั่วโลกนะคะสวัสดีต่างประเทศด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกเลยว่าการร้องเพลงนะคะของคุณนกเนี่ยตรงคีย์มากเลยนะ <laughs> มันเป็นเอกลักษณ์ตัว <laughs> ร้องถูกนี่สุดแล้วนะคุณนกนะสวัสดีคุณเขมรัตน์สวัสดีค่ะคุณเขมรัศมีคุณเขมรัตน์ใช่ไหม โอ้ใครๆก็บอกว่าอ่ามันมีนะคะอ่าแฟนนี่แหละฉันฉันเห็นเธอร้องเพลงนี้ไม่เคยตรงคีย์เลย <laughs> เธอเป็นคนที่ร้องเพลงได้เพี้ยนมาก <laughs> ใครบอกนะคะดิฉันร้องเพลงเพราะมาก <laughs> สวัสดีนะคะสปปลาวสบายดีนะคะพี่น้องฟังลาวสวัสดีค่ะกัมพูเดียนะคะสวัสดีกัมพูเดียนี่ค่ะสวัสดีค่ะ เมียนมานี่ค่ะพม่าสาวพม่าทั่วทั่วประเทศเลย สวัสดีทุกคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะสวัสดีคุณกุ๊กไก่คุณหมูคุณเป็ดคุณไก่คุณแอปเปิ้ลมะละกอส้มกล้วยทั่วประเทศทั่วโลกค่ะ <laughs> ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเราอย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขาอุ้ยตื่นเต้นเนาะ day นี้ day ที่สิบเอ็ดแล้วอ่ะ วันนี้คุณนกมีความลับจะมาบอกนะคะ เฮ้ยแชร์รัวๆไปทั่วโลกค่ะไหมคะ น่ารักที่สุดลูกยิ่งทำก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีค่ะ ใจให้สปือสปาด <laughs> ตืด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 อ่ะเต้นแบบตืดตืด ตืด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 สปือสปาที่จอดกันหน่อยแล้วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจ้ากันสิจ้าจะเรียกคุณนกจะเรียกมิสแกนได้หมดเลยนะคะ <laughs> มิสแกนนี่คือเป็นฉายานะคะมิสแกนผู้โด่งดังที่สุดในจักรวาลเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ชัวที่ชมกันมาแบบรัวๆมากสวยค่ะสวยค่ะขอบพระคุณค่ะปฏิเสธไม่ได้เวลาที่มีคนชมนะคะเราต้องรับไว้ เราต้องรับไว้ค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ยรู้อย่างแน่ชัดมันเป็นเช่นนั้นแหละ <laughs> เราต้องรู้ตัวน่ะเราต้องรู้ตัวเองว่าเราคือคนโชคดีเราต้องรู้ตัวว่าเราคือคนที่สวยและรวยมาก <laughs> สวัสดีพี่คณธรแก้วแปลงนะคะพี่มหาเศรษฐีพันล้าน นะคะขอบคุณไมค์นะคะที่เสียงดังฟังชัดมาก ยูฮู มาแล้วมาแล้ว
กังวลใจ หนังศีรษะอ่อนแอผมขาดร่วงใหม่
ดิฉันก็ตื่นเต้นนะ
Clear Advanced Anti Hair Fall
ตื่นเต้นคุณค่ะดิฉันตื่นเต้น
Duo Action ผสานขมิ้นชันและ Avocado Essence ช่วยบำรุงหนังศีรษะให้ดูแข็งแรง
ค่ะ เป็นคนตื่นเต้นมากเลยนะคะพี่คณุทรยินดีด้วยนะคะนะคะเช็คโอ้โห รับเงินทุกวันรัวๆนะคะวันละสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านอีกหน่อยก็แสนล้าน <laughs> อีกหน่อยก็แสนล้านนะคะชัวร์เลยนะคะ อ่ะ โอ้โห รถมากค่ะคุณสวยขอบพระคุณค่ะนะคะคุณนกเป็นคนที่โปรแกรมตัวเองว่าฉันสวยนะคะแล้วฉันก็สวยจริงๆค่ะใครบอกบอกเองค่ะบอกคือแบบสวยในโลกของตัวเองอะค่ะสวยในโลกของน้องเองนะคะ <laughs> สวยและรวยมากใครเป็นคนบอกบอกเองค่ะเออเนี่ยมันหน้านะคะมันโหนกค่ะมันสะโพกค่ะมันเอวมันหน้ามันโหนกมันสะโพกมันเอวมากนะคะวันนี้ฉันเป็นคนสวยและรวยมากใครบอกดิฉันบอกเอง <laughs> สวัสดีคุณสภาพรทองกันค่ะโอ้ยนะคะนะพูดเมื่อกี้น้ำลายโอ้โหเต็มกระจายพื้นสวัสดีคุณจันเพนสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณนะคะเพจคุณนกเสกสร้างความสุขได้กดจากวันยินดีต้อนรับอภิมหาเศรษฐีทุกคนนะคะเข้าสู่เพจแห่งความสุข <laughs> บอกเลยว่านะคะทักแร้ขาวมากเลยนะคะตั้งแต่ใช้ เต่างามนะคะบวกกับใช้แฟนถอนให้นะคะรู้สึกว่าจักแร้ขาวมากเลย <laughs> สวัสดีคุณจันเพนค่ะนะคะโอ้นะคะพวกคุณรู้ไหมว่าเนี่ยเพลงปลุกใจเนี่ยแคนนอนนี่เป็นเพลงปลุกใจอืม <laughs> ไม่ต้องสอนอะไรเยอะนะคะเอาไปเลยนะคะความสุขและเบิกบานทำให้งานสำเร็จเร็วค่ะความสุขความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสงานสำเร็จเร็วอย่าไปคิดเยอะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆ <laughs> เราไม่ต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้ว่าจักรวาลชอบชอบกินอะไรอ่ะแล้วก็แค่ถวายให้กับจักรวาลค่ะนั่นคือความสุขเออจักรวาลเสพความสุขเป็นอาหารอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยคือตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นกับผลลัพธ์ใหม่ผลลัพธ์ใหญ่เข้ามาในชีวิตค่ะเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้นะคะคุณนกโพสต์ เฟซบุ๊ก ไม่ได้นะคะคือแบบต้องขอบคุณจักรวาลมากเลยนะคะพี่มาร์คนะคะรักมิสแกนมากเลยพี่พี่มาร์คให้ของขวัญชิ้นใหญ่อะ อะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะเห็นไหม เมื่อไหร่ที่เราเจอวิกฤตเจอปัญหาเจออุปสรรคให้คุณถอดจิตตัวเองออกและไปอยู่ที่เป้าหมายที่คุณปรารถนาค่ะอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลตีบวกแม่งอย่างเดียวเข้าใจว่าคิดบวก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 มิสแกนหรือครูนกนะคะ <laughs> เป็นคนหนึ่งนะที่เปลี่ยนชีวิตง่ายมากคุณนกได้ชีวิตใหม่จากการเรียนรู้กฎจักรวาลนะคะคุณนกมีความสุขกับตัวเองค่ะใครจะบอกว่าฉันบ้าแล้วแต่มึงค่ะคุณนกรู้สึกว่าแบบดิฉันรู้สึกเกินเกินเลยค่ะมีคนบอกว่านกหนังเกินหรือเปล่านะคะคือเป็นพวก hyper อะไรพวกนี้คุณนกเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งไม่ได้ hyper เออนะคะเป็นคน hyper คือเป็นคนที่แบบว่า alert นะ alert นะเออนะ alert มากนะเป็นคนที่ <gasps> ตื่นเต้นอ่าคล้ายๆแบบหลานยายรีบลูกยายลนอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็มันตื่นเต้นนะเนาะมันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันรู้สึกว่ามีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเราเยอะมากคุณรู้ไหมเวลาที่เราตื่นเต้นเนี่ยสมองเราอะค่ะมันดึงดูดมัน spark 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 กระแสไฟฟ้าในหัวมัน spark spark มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่าลืมนะว่าเราคือเรามีแม่เหล็กในตัวโลกของเราเนี่ยโลกของเรานะคะมีแม่เหล็ก แก่นของโลกเป็นแม่เหล็กค่ะแก่นของโลกเป็นแม่เหล็ก get ไหมเราอยู่บนโลกเราเรามีกฏแรงดึงดูดเรามีแม่เหล็กดูดเราไว้ทำให้เราไม่ต้องลอยขึ้นบนบนบนอวกาศนะ get ไหมนั่นแสดงว่าโลกเรามีกฏแรงดึงดูดปกครองอยู่เออ get ยังเราไม่ได้อยู่บนดาวอังคารเราไม่อยู่บนดาวพลูโตเราไม่เราไม่ได้อยู่ในดาวเสาร์ค่ะเรามีแรงดึงดูดดึงดูดเราไว้อยู่นั่นแหละนะคะถ้าคุณรู้กลไกของธรรมชาติชีวิตคุณจะเปลี่ยนง่ายมากๆเลยค่ะมันคือความสมดุลในชีวิตค่ะมันคือความสมดุลอืม ในวันนี้คุณนกได้ไปอ่านหนังสือ The Secret อ่านหนังสือของนักวิทยาศาสตร์นะคะที่ที่เขาแบบสำเร็จอะเขาใช้กฏแรงดึงดูดค่ะคุณขา กฏแรงดึงดูดทำให้เราสำเร็จได้เหรอ มันมันง่ายอ่ะมันแค่คลิกมันแค่คลิกเปลี่ยนตรงเนี้ยอารมณ์และความรู้สึกเปลี่ยนความคิดใหม่เลยอะจากแต่ก่อนที่บอกว่าคิดเยอะยากหงุดหงิดวุ่นวายไม่เลยค่ะง่ายสบายๆได้แบบง่ายๆสบายๆไม่เชื่อถามพี่คณธรพี่คณธรหรือพี่มอนของเราเนี่ยคะดึงดูดวันหนึ่งสิบล้านนะคะสิบล้านวันละสิบล้านสิบล้านสิบล้านร้อยวันเป็นเท่าไหร่อ่ะเดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่อ่ะสิบล้านอีกหน่อยก็ยี่สิบล้านร้อยล้านพันล้านมันเกิดจากการที่พี่คณธรคิดดีคิดบวกจริงไหมเนี่ยคือคนสำเร็จเขาพูดถึงเลยนะคะนี่คือของจริงครูสิตาเป็นคนหนึ่งนะที่ติดลบสิบล้านขึ้นมามีร้อยล้านในเจ็ดเดือนเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงจากคนที่เกรี้ยวกราดหงุดหงิดโมโหร้ายอ่ะจากคนที่ติดลบสิบล้านใช้หนี้หมดได้ยังไงสาม สามเดือนใช้หนี้หมดสิบอ่าสิบล้านอ่ะสามเดือนใช้หนี้หมดสามสิบล้าน อ่ามันเป็นไปได้อย่างไร แกะรอยค่ะไปแกะรอยตอนที่เขาเริ่มต้นค่ะ เขาโฟกัสการหาเงินเขามีหนี้เขาต้องโฟกัสการหาเงินในวันนี้ค่ะคุณรู้กฏแรงดึงดูด กฏแรงดึงดูดคุณคิดดีคิดบวกคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณคิดถึงแต่หนี้คุณจะดึงดูดหนี้เข้ามาคุณคิดถึงแต่การอิจฉาริษยาบอกตรงเลยนะคนที่ โดนคนอื่นอิจฉาโดนคนอื่นแบบ ขี้ฉาขี้แบบเว้าพื้นนะคะนั่นเกิดจากการที่คุณปล่อยคลื่นไว้คุณเคยไปดูถูกคุณเคยไปอิจฉาคนอื่นหรือเปล่ามันเป็นกฎกฎสะท้อนกลับเป็นกฏแรงดึงดูดมันคือกฎนะกฎกฎและกฎธรรมะก็คือกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมกรรมก็คือการกระทำอันเดียวกัน ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้แบบนี้คุณเข้าใจธรรมชาติแบบนี้คุณรวยได้ค่ะ คุณปล่อยอารมณ์และความรู้สึกตอนนี้ ความปรารถนาของคุณจริงๆอ่ะคืออะไรความปรารถนาของคุณคืออะไร คุณปรารถนาอะไรตอนนี้ แน่นอนมนุษย์มีอยู่แค่นี้เงินความรักสุขภาพจริงไหมคะปรารถนาความความสุขปรารถนาการเงินปรารถนาที่จะมีแฟนดีๆความปรารถนาของเรา คุณจงเลือกความปรารถนาอันสูงสุดของคุณมาหนึ่งความปรารถนาค่ะ คุยกับตัวเองให้จบจะเอายังไง คุณชอบอะไรคุณรักอะไรอะไรที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆคุณนกเคยเป็นค่ะไม่รู้ความเป็นตัวตนของตัวเองเลยเห็นคนอื่นอุ้ยดีมากเลยดีมากเลยชมคนอื่นแต่ไม่เคยชมตัวเองเคยเป็นไหมเราไม่เคยบอกว่าเราดีอะแต่คนอื่นดีมากเราไม่เราหาจุดยืนของเราไม่เจอเราหาจุดเด่นของตัวเองไม่ได้เรารู้ว่าเรามีศักยภาพนะเรารู้ว่าเราเป็นคนมีคุณภาพนะแต่เราใช้ไม่เป็น เราใช้มันไม่เป็นอะ เราไม่รู้ว่าเรามีความฝันอะไรเราไม่รู้ว่าเรามีความปรารถนาอะไรเออนี่จะเป็นเหตุผลที่หลายคนทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีคุณไม่รู้ความปรารถนาอันจริงๆของคุณคืออะไรจริงๆแล้วคุณต้องการอะไรอ่ะจริงๆแล้วคุณต้องการเงินเท่าไหร่อ่ะ คุณอยากรวยอ่ะคำว่ารวยของคุณอ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ ห้าล้านสิบล้านเหรอ หรือบางคนแค่ล้านเดียวหรือบางคนร้อยล้านหรือบางคนพันล้านไหนคำว่ารวยรวยของคุณคือเท่าไหร่ปรารถนาเท่าไหร่เก็ตไหมต้องถามพี่มอนค่ะ พี่มอนนะคะ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะตอนที่ตั้งเป้า ร้อยล้าน ตอนนี้มันมันเลยอะเลยร้อยล้านครูสิตาตั้งเป้าหนึ่งร้อยล้านตอนนี้มันเลยเป้าค่ะมันเลยเป้าฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายมีความปรารถนาที่แท้จริงของเราอะคืออะไร อย่าเปลี่ยนเป้าบ่อยบางคนขอล้านหนึ่งก็พอแล้ว สองวันต่อมาจิตโลภอุ้ย ขอสิบล้านนะจักรวาลเปลี่ยนเป้าอีกแล้วอะแล้วจักรวาล หรือหรือจำไว้นะคะจักรวาลก็คือตัวเรานี่แหละ จักรวาลคือตัวเรา มีจักรวาลในตัวเราแล้วก็จักรวาลข้างนอกเขาสับสนงงคลื่น สรุปเอาอันไหนดีครับเจ้านาย งงไปหมดเลย เวลาที่เราเป้าหมายไม่ชัดเจนเวลาที่เราไม่รู้ความปรารถนาของเราจริงๆอะค่ะเราจะไม่มีแรงโฟกัสเราจะไม่มีแรงในการโฟกัส เพราะ มันสเปะสปะไม่รู้ก็กูต้องการอะไรอ่ะบางทีกูก็ต้องการใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่พูดถึงแต่นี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 ่ก็เลยพูนทวีคูณเพิ่มพูนมันต้องหานู่นมาโปะตรงนี้หาตรงนี้มาโปะตรงนั้นจริงหรือไม่เพราะคุณคิดถึงแต่มันไงมันคือกฏแรงดึงดูด <laughs> คุณคิดอะไรอยู่เหล็กมันดึงดูดเหล็กเหล็กจะไม่ดึงดูดขี้ไก่ไม่ดึงดูดขี้วัวขี้ควายแน่นอนนะอาทิตย์หน้านะจะเข้าบัญชีอีกสิบแปดล้านกีบ ขอบคุณสิบแปดล้านบาทเห็นไหมจักรวาลส่งหลักฐานถ้าคุณเห็นเพื่อนเขาบอกผลลัพธ์แบบนี้ค่ะสิบแปดล้านบาทเนี้ย สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องไดโวค่ะหุยยินดีด้วยนะคะพี่คณธรเอาแบบนี้เลยค่ะพี่คณธรหนูรู้สึกว่าเงินของหนูเลยค่ะเข้าบัญชีหนูแล้วค่ะขอบคุณนะคะหนูรู้สึกว่าหนูต้องไปรับเช็คเอง เฮ้ยมันรู้สึกว่าเป็น feel ที่แบบว่าเราก็ได้มันน่ะ จริงๆแล้วมันมีค่าเท่ากัน หนึ่งบาทหรือหนึ่งล้านน่ะมันเท่ากันจริงๆมันเท่ากันน่ะก็บอกแล้วว่าจักรวาลไม่เข้าใจจำนวนนะคะจักรวาลไม่เข้าใจบ้านหลังโตบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์ไม่จักรวาลเข้าใจที่อารมณ์ที่ความรู้สึกที่เราที่เราให้คุณค่าที่เราส่งกระแสออกไปอ่ะ อย่างเช่นสิบแปดล้านน่ะถ้าพี่ทอนแบบรู้สึกสิบแปดล้านก็เหมือนเงินหนึ่งบาทอ่ะก็แค่สิบแปดล้านอ่ะโอ้สิบแปดล้านบางคนเป็นอย่างเงี้ย เงินหนึ่งล้านมีมัดหนึ่งใช่ไหมหนึ่งล้านคือมัดหนึ่งหนึ่งมัดมีหนึ่งกิโลคนที่เขาเป็นเศรษฐีเขาจะรู้สึกว่าหนึ่งล้าน มันมันกระจอกมากอ่ะมันเบเบอ่ะ มันแบบ เบเบมากแต่คนธรรมดาค่ะคนจนค่ะหนึ่งบาทโอ้ยโคตรมีค่าเลยอ่ะสำหรับคนที่ไม่มีอ่ะหนึ่งบาทโอ้ย ขอบคุณนะหนึ่งบาทของฉัน จริงไหมมันมีค่าเท่ากันมันคืออารมณ์และความรู้สึกอ่ะ มันอยู่ที่อารมณ์ถ้าวันนี้คุณหลอกจักรวาลจักรวาลก็คือความรู้สึกของคุณอารมณ์ของคุณว่าเฮ้ยนี่ไงฉันมีแล้วนี่หนึ่งบาทเนี่ยเออฉันมีแล้วหนึ่งล้านบาทเนี่ยจริงๆแล้วหนึ่งล้านกับหนึ่งบาทมันมีค่าเท่ากันน่ะ ถ้าคุณรู้สึกมันขนาดนั้น มันคือทางลัดจริงๆค่ะคนทำไมคนรวยเขาถึงรวยแล้วรวยอีกเพราะเขาอิ่มฟูอยู่ตลอดเวลาจริงไหมคะเขาอิ่มฟูเขานกอะอยู่กับคนรวยเนาะอยู่กับนะคะธุรกิจพันล้านนะคะ เขาไม่คุยถึงเงินเงินล้านเลยค่ะเขาคุยถึงเงินยี่สิบล้าน รับงานทีละห้าสิบล้าน คุย ร้อยยี่สิบล้านอะเขาคุยอะ เขาบอกเฮ้ยร้านนี้ไม่เบมากอะเป็นเหมือนเศษตังอะคือแบบ เวลาที่เขาลงธุรกิจเนาะก็อย่างอย่างขี้ๆก็ประมาณสิบล้านขึ้นอะ จริง แต่เราอ่ะอันนี้คือความรู้สึกของคนรวยเขาจะอิ่มฟูอ่ะอยู่ตลอดเวลาเขาเชื่อว่ามันเป็นไปได้ในหัวเขาอ่ะมันเป็นไปได้ เขาไม่กลัวการล้มเหลวเขาไม่กลัวการขาดทุนไม่กลัว ว่ามันจะเจ๊งอ่ะไม่ ในหัวเขามีแต่คำว่าเป็นไปได้คุณเชื่อไหมนกโชคดีที่นกได้อยู่กับครูเอย่าเนาะโชคดีที่ได้อยู่กับแม่จิตเจริญนะคะนะมหาเศรษฐีนะคะของเมืองอุดรนะคะโชคดีที่นกมีชีวิตนกบอกเลยว่านกที่นกได้มาอยู่ตรงนี้เพราะนกปล่อยคลื่น นกปล่อยคลื่น นกอยากมีเจ้าของนกอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ของตัวเอง นกไม่เคยสงสัยทางมานั่นแสดงว่าจักรวาลส่งหลักฐานมาให้นก ส่งหลักฐานพี่คณธร มาบอกนกในไลฟ์สดทั้งๆที่นกไม่รู้จักพี่พี่พี่หมอนเลยอะค่ะ เรามีหน้าที่อะไรคะรับรู้ค่ะมันคือกฎข้อหนึ่งของกฏเรงดึงดูดนั่นคือกฎแห่งการรับรู้ รับรู้เลยว่าเฮ้ยจักรวาลเนี่ย ส่งมาแล้วนะเรามีหน้าที่อ๋อรับรู้แล้วค่ะโอเค สิ่งที่ฉันปรารถนามันเป็นจริงอย่างแน่นอนเพราะจักรวาลส่งมาให้ฉันแล้วคุณมีหน้าที่รับรู้ เก็ตไหมคุณมีหน้าที่รับทราบอะ yes ยกตัวอย่างเลยเช่นคุณปรารถนาจะมีรถเบนซ์หนูอยากได้รถเบนซ์มากเลยค่ะฉันอยากมีรถเบนซ์สักคันหนึ่งอะเป็นรถในฝันของฉันนะ เวลาที่คุณขับรถไปตามท้องถนนอะตามตลาดหรือไปขับรถเข้าเมืองอะคุณจะเห็นรถเบนซ์เต็มไปหมดเลย สังเกตไหม คุณจะเห็นรถเบนซ์ขับผ่านคุณเต็มไปหมดเลยอะ นั่นแสดงว่าคุณปล่อยคลื่นรถเบนซ์ปล่อยคลื่นความปรารถนาอยากจะมีรถเบนซ์เป็นของตัวเองรถเบนซ์ เต็มถนนเลยค่ะ นั่นจักรวาลส่งหลักฐานว่าคุณได้มันแน่นอนแช่แป้งนอนมาเรามีหน้าที่อะไรคะ รับรู้ค่ะโอ้ย จักรวาลขอบคุณค่ะหนูรับรู้แล้วว่าหนูได้มันแน่นอนแช่แป้งนอนมา เชื่อไปเลยว่าเราได้อยู่แล้วอ่ะ พอเรารู้สึกว่าเราได้แน่นอนทำไมคุณต้องกังวลทำไมคุณต้องกลัวทำไมคุณต้องต้องรอคอยไม่ เมื่อไหร่เมื่อนั้น รู้สึกสวมการเป็นค่ะนี่ไงรถที่ฉันขับเบนซ์ชัดๆได้กลิ่นเบาะหนังค่ะเบาะสปอร์ตค่ะสีแดงค่ะได้กลิ่นพวงมาลัยหอมๆได้กลิ่นของแอร์ของรถเบนซ์ที่มันหอมๆแบบกลิ่นสปอร์ตอะกลิ่นเหมือนโอ๊ยเฉพาะ <laughs> กลิ่นเบาะหนังกลิ่นเบาะใหม่ๆที่ออกจากโชว์รูม เข้าใจไหมคะ เห็นภาพอินฟินโอ้โห มันสุดยอดจริงๆฉะนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่ากฏเรงดึงดูดคืออะไร แน่นอนเราดึงดูดอะไรเราจะได้สิ่งนั้นถ้าคุณ ดึงดูดคน เช่นนกยกนกยกตัวอย่างนะนกยกตัวอย่างนะอันนี้คือการยกตัวอย่างสมมติว่าครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขาทะเลาะกันอ่ะแฟนเนี่ยเขาทะเลาะกันแล้วคุณน่ะเอาหูไปฟังทะเลาะกันเรื่องอะไรวะ อุ้ย อยากรู้เรื่องของชาวบ้านทะเลาะกันพอคุณอยากรู้คุณคุณอินไงคุณฟินอ๋อมันทะเลาะกันเรื่องนี้เหรออ๋อ กูว่าละตัวกูว่าละตัวอู้อู้กูว่าละตัวไปอินไปฟินกับเรื่องของคนอื่น มันคือการดึงดูดค่ะมาเป็นเรื่องของคุณไม่เกินสองวันสามวันคุณจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีเรื่องกับแฟนของคุณหรือคนใกล้ตัวคุณอย่างแน่นอนเพราะมันคือดึงดูดไงอะไรที่เรารู้สึกร่วมอะไรที่เรามีความรู้สึกอ่ะ มันคือการสั่งจักรวาลว่าเอาแบบนั้นนะคะฉะนั้นครูสิตาจะสอนว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านนะลูกอย่าไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องด้านลบๆนะลูกนะ แน่นอน คุณ คุณต้องเข้าใจว่าว่าอะไรที่เราปรารถนาอะไรที่เรา นะโฟกัสมันเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะไม่เชื่อเหรอไปทำดูค่ะมันคือกฎวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้อย่าเชื่อในสิ่งที่นกพูดไปลงมือทำค่ะ ถ้าไม่เชื่อคุณลองไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องใครก็ได้ ทำไมอ่ะทำไมทำไมมันถึงตกงานทำไมมันถึงออกจากงานทำไมมันถึงเลิกกันกับผัวไปสอดรู้สอดเห็นก็ได้ค่ะแน่นอนไม่เกินสามวันเจ็ดวันมันจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนอ่ะ นกรู้แบบนี้นกเซโนเลยค่ะไม่สนใจใคร หมายถึงว่าเขาจะด่ากันเขาจะผิดกันเรื่องของเขาลูกของเขาเราอยู่ในลูกของเราเก็ตไหมอืมเขาจะออกจากธุรกิจช่างของเขาเรื่องของเขาไม่ตัดสินใครเรามีหน้าที่โฟกัสโฟกัสที่ชัดเจนกับเป้าหมายอะเอาอะไรความปรารถนาสูงสุดคุณคืออะไรคุณจะเอาอะไรอะ ก่อนที่คุณจะตายนี่คุณกอดความฝันไว้แน่นเท่าไหร่ความฝันคุณคืออะไรคุณฝันอยากจะมีอะไรอะ บางคนฝันอยากจะมีบ้านเนี่ย พอแล้วค่ะคุณอยากจะมีบ้านอยากอยู่จากอยู่กับครอบครัวนี่แหละคือความฝันนี่แหละคือสิ่งที่ปรารถนานั่น อะไรที่คุณปรารถนาอะไรที่คุณฝัน มันดีที่สุดสำหรับคุณจำไว้อย่าไปวิ่งตามใคร อย่าไปวิ่งตามคนนั้นเฮ้ยคนนั้นเขาร้อยล้านหนูก็ร้อยล้านเหมือนเขาเฮ้ยคนนั้นน่ะเขาพันล้านหนูก็อยากมีพันล้านเหมือนเขาไม่ เราต้องพึงพอใจ ความสุขของเราคือความสุขของเราเป้าหมายของเราคือเป้าหมายของเรา อะไรที่เราปรารถนาอะไรที่เราตั้งเป้า มันดีที่สุดสำหรับเราค่ะมันดีที่สุดจำไว้พอเรารู้เป้าหมายที่ชัดเจนรู้ความต้องการรู้ความปรารถนาของตัวเองที่ชัดเจนแล้วเนี่ยว่าคุณต้องการอะไรคุณจะเอาอะไรไปคุยกับตัวเองให้จบไปคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องว่าจะเอาอะไรพอคุณรู้แล้วเนี่ยคุณจะมีพลังโฟกัสที่ชัดมากมันจะชัดเจนคุณจะเห็นภาพล่วงหน้าคุณจะได้ยินเสียงล่วงหน้าคุณจะได้กลิ่นมันล่วงหน้า คุณจะได้กลิ่นมันล่วงหน้าเขาเรียกว่ามันโฟกัสชัดเจนนะคะเก็ตเข้าใจคำนี้ไหมนกยังตื่นรู้เลย องค์จักรวาล นกยังขนลุกเลย นกโชคดีนกบอกเลยว่าตั้งแต่นกลาออกจากงานประจำนกได้ชีวิตใหม่นะเพราะนกเรียนรู้กฎจักรวาลตอนนกทำงานเป็นพยาบาลนกมีความปรารถนาว่านกจะไม่ทำงานเป็นพยาบาลไปตลอดชีวิต นกมาทำงานเป็นพยาบาลเพื่อช่วยคนแค่สิบปี นะคะ คือกูจะหาจังหวะที่จะต้องลาออกเพื่อมามีมาเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะมีความฝันตอนที่ทำงานได้ สองถึงสาม ปีนะคะ แล้วพอนกมาเจอกฎจักรวาลนกนะโฟกัสชัดเจนไปเลยว่าฉันได้ลาออกแล้วฉันมีธุรกิจของฉันเรียบร้อยและมันก็เป็นจริง เป็นจริงเลยค่ะล้านเปอร์เซ็นต์นกตัดสินใจลาออก ออกจากออกออกจากข้าราชการนะคะนกเป็นข้าราชการได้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 ประมาณสามปี ข้าราชการพยาบาล ออกมาสามปีค่ะ นกรู้สึกว่า มันเป็นหนังที่นกโปรแกรมไว้ นกเขา คือพอเราเรารู้สึกว่าเราได้ชีวิตใหม่ได้อิสรภาพ คำว่าอิสรภาพของคุณนกคือการรับผิดชอบชีวิตตัวเองอะค่ะนกได้การรับผิดชอบชีวิตตัวเองเป็นนายของตัวเอง มีอิสระมากขึ้น จริงไหมเรามีอิสระเรามีความสุขมากขึ้นอะ เราได้กินอิ่มนอนหลับ อยากตื่นเมื่อลืมตาตื่นนะคะมีความสุข ดึงดูดแฟนใหม่นะคะที่นกเคยแต่งงานมาแล้วแล้วก็ผิดหวังเรื่องคนรักที่แล้ว แล้วนกก็อธิษฐานจิตถ้าใช่ก็ขอให้ได้มาอยู่ด้วยกันและขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปด้วยกันแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ มีไม่มีเหตุที่ต้องลาต้องเลิกกันอย่างง่ายๆสบายๆแล้วจักรวาลก็จัดสรรให้นกเลยภายในหนึ่งเดือนเห็นผลเลย แล้วนกก็ดึงดูดคนที่นก โฟกัสเข้ามา <laughs> ยอมรับว่านกเสพติดครูสิตามากนะคะก๊อปปี้ครูสิตาทุกอย่างจึงดึงดูดแฟนทอมเหมือนครูสิตาและหน้าตาเหมือนพี่เพอด้วยค่ะ นกเป็นคนที่อินฟินลงมือทำชัดเจนมากนกไลฟ์สดแบ่งปันคนนะคะเอาคลิปวิดีโอทำ TikTok ทำ YouTube ไลฟ์สดช่วยคน แบ่งปันอะ คือนกช่วยคนเยอะนกกล้ามั่นใจว่า คือเราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินใครว่าคนนั้นน้อยคนนั้นคนนั้นเยอะแต่ความรู้สึกของเรามันมันอิ่มเต็มนกนกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันคู่ควร แล้ววันนี้นกก็ได้มาอยู่บ้านเดี่ยวซึ่งเป็นบ้านของครูเอย่าค่ะ อยู่อย่างมั่งคั่งมากอ่ะอุดมสมบูรณ์มาก นกก็เชื่อว่าเฮ้ยสักวันมันจะมีบ้านเป็นของตัวเองเออสักวันมันต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง นกไม่เคยสงสัยทางมาค่ะแต่นกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้มามันเกิดจากการที่นก มีความเชื่อและศรัทธาและลงมือทำ จนมันคู่ควรไม่สงสัยค่ะเมื่อไหร่ที่เราสงสัย คือยกเลิกไงทำไมเราต้องสงสัยเราต้องยินดีอะแล้วฉลองเฉลิมฉลองรับแล้วแบบเสกอะเสกต่อเฮ้ยมันเป็นไปได้ นกก็เชื่อนกก็มีความสุขค่ะอะไรที่เกิดขึ้นมันดีมากเสมอสำหรับเรา เออเราเชื่อในพลังพระเจ้าของตัวเองอะเชื่อในจักรวาลเชื่อในครูสิตาเชื่อในคำสอนของครู ดำรงความสุขดำรงความเชื่อต่อไปเก็ตไหมเออนะคะในวันนี้นะคะเดย์ที่สิบเอ็ดคุณต้องลงมือทำแล้วแหละ นะคะเรียนมาเยอะแต่ไม่ลงมือทำเท่ากับศูนย์ค่ะ เรียนแต่ไม่ทำเท่ากับศูนย์เรียนแล้วทำทันที ยังไงก็สำเร็จทำทันทีทีถี่บ่อยๆค่ะไลฟ์สดไม่เป็นก็ต้องไลฟ์ออกมาแบ่งปันค่ะไลฟ์แรกๆมันไม่มันไม่ perfect หรอกไม่มีอะไร perfect จำไว้ คำว่า perfect ไม่มีในโลกไม่มีในจักรวาลแห่งนี้คุณอย่าตามหาคำว่า perfect อย่าตามหาคำว่าสมบูรณ์แบบ มันไม่มีจริง มันมีแต่ความอิ่มเต็มและเพียงพอพอเพียงสำหรับใจเราเท่านั้นหัวใจเรานี่แหละสำคัญที่สุดนะคะเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขนั่นแหละมันใช่มันมาถูกทาง เก็ตไหมขอบคุณทุกคนมากที่ แบ่งปันคลิปนี้เพื่อช่วยคนนะคะขอบคุณที่มาเป็นหลักฐานให้กับนกขอบคุณที่รักและศรัทธานกขอบคุณโลกออนไลน์นะคะขอบคุณพี่มอนขอบคุณพี่จันเพนนะคะขอบคุณมากเลยอะค่ะขอบคุณเพจนี้ที่ทำให้นกได้ส่งต่อเรื่องราวดีไปทั่วโลกเลย <laughs> นกอยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะอยากให้ทุกคนยิ้มอารมณ์ดี ปล่อยวางนะคะปล่อยวางเสียบ้างนะคะหัดทำใจเสียบ้าง คือมันเป็นกฎสัจธรรมของโลกใบนี้เนาะไม่จากเป็นก็จากตายอย่าไปยึดติดอะไรมากไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้แน่นอนแม้กระทั่งตัวเรายังไม่ใช่ของเราเลยเรามาแค่ดวงวิญญาณดวงวิญญาณเดียวฉะนั้นจงมีความสุขตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่แหละสร้างความสุขด้วยตัวเองให้เร็วที่สุดถ้าทุกข์ก็รีบปล่อยให้ไวค่ะ ถ้าถ้าทุกข์ก็รีบปล่อยให้ไวรู้เท่าทันจิตของตัวเองให้เร็วให้มากที่สุด เมื่อไหร่ที่คุณรู้เท่าทันอารมณ์ยอดมนุษย์แล้วค่ะนั่นแหละคือยอดมนุษย์เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขกับการแบ่งปันนั่นแหละคือบุญนั่นแหละคือบุญการทำบุญไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดนั่งสมาธิแบ่งบุญให้กับทุกสรรพสิ่งให้กับครูบาอาจารย์ให้กับบิดามารดาก็คือการทำบุญแล้วค่ะการแบ่งให้รอยยิ้มให้ความสุขมันคือการทำบุญนะคะ ขอบคุณมากพี่พี่ทอนมาเป็นหลักฐานนะคะโอ้ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กับนกนกเปลี่ยนชีวิตเพราะอ่ากูพ่อพ่อกฎจักรวาลกฏแรงดูดนะคะแล้วนกก็มาตื่นรู้กับคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันน่ะมันทำให้นกเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานนะคะเป็นคนละคนเลยนะคะ นะคะทำให้นกดึงดูดการเงินได้การงานได้ความรักได้สุขภาพดีนะคะและแบ่งปันคืนสู่สังคมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทำให้นกมีสมองอัจฉริยะมากนะคะคิดดีคิดบวกได้แล้วก็ปล่อยวางเรื่องลบๆได้เร็วมากนะคะขอบคุณครูสิตาครูเอย่าที่สนับสนุนครูนกนะคะขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้เราได้ใกล้ใกล้กันเนาะอยู่ที่ไหนก็ใกล้เนาะใกล้กันมากขึ้นแล้วก็สนิทสนมกันแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามามีแต่เรื่องราวข่าวดีนกยินดีกับทุกเรื่องราวข่าวดีที่เข้ามาเลยค่ะยินดีด้วยจริงๆขอบคุณกฎจักรวาลกฏแรงดึงดูดที่ทำให้เราได้มาเจอกันและเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและปรารถนาดีสวัสดีค่ะ ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะใน YouTube ค่ะ บ๊ายบาย love you ค่ะ